Chocolate, chocolate, chocolate. ฮะ อืม Strawberry อ่ะ ตัวไหน อืม แค่นี้อร่อยมากๆ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ทำงานด้วยความสดชื่นแจ่มใส ต้อนรับวันใหม่นะคะ กาแฟดำแล้วก็อันนี้ก็ช็อกโกแลตรสเอ่อมีรสสตรอซอสสตรอเบอรี่เนาะ มีความสุขค่ะ กินกินเล็กน้อย กินเล็กน้อยได้นะอืมอย่ากินเยอะ <laughs> กินเล็กน้อยได้กับกาแฟดำนะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและโชคดีนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Uh, wish uh, everyone have the blessed day, beautiful day. Bye bye.